การที่กิน Fast Food บ่อยๆเนี่ยมันเป็นอาหารที่เขาเรียกว่า junk food หรืออาหารขยะ พวกนี้นี่นะไม่ต่างอะไรกับอาหารไมโครเวฟมันสำเร็จรูปมาแล้ว น้องรู้ไหมไก่หมูหรือเนื้อที่มันอยู่ในเบอร์เกอร์อะไรแล้วแต่เนี่ยเขาไม่ได้โยนเนื้อล้วนๆลงไปปั่นนะเขาโยนเศษทุกอย่างเนี่ยขาขนไส้ตับทุกอย่างอ่ะเอาไปปั่นรวมกันออกมาเหมือนคล้ายๆการทำลูกชิ้นน่ะแล้วก็ไอ้พวกแผ่นเบอร์เกอร์ต่างๆที่มันออกมาเป็น Fast Food เนี่ยเขาใส่ผงเคมีไปเยอะๆเพื่อให้รสชาติเนี่ยมันเป็นอย่างที่ต้องการ Fast Food เนี่ยมันเลยเร็วเพราะว่ามันทำมาเรียบร้อยแล้วแล้วมันก็ส่งให้ทั่วโลกถึงเวลาก็เข้าไมโครเวฟเข้าเครื่องอุ่นแล้วก็เอามากินถ้าเราจะเอานานๆทีกินให้อร่อยกินให้มันพอสู้ซ่าสะใจก็โอเคแต่อย่าให้กินเป็นชีวิตประจำวันกินทุกวันไม่ดีดังนั้น Fast Food เราเอาไว้แบบ เวลาเราอยากกินเป็นเวลาพิเศษก็พอแต่หาอะไรที่มันมีสุขภาพดีๆกินนะส่วนใครที่ชอบกิน Fast Food เยอะๆแล้วอ้วนนะหรือว่าไม่รู้จะทำยังไงก็กินนี่เลยเอานี่ไปกินด้วย BE21 กินก่อนกิน Fast Food กินตอนเช้า2เม็ดมันจะสกัดของอ้วนๆออกไปนะและทำให้เราเนี่ยผอมไม่อ้วน BE21 กินนะแล้วถ้าออกกำลังกายเนี่ยโหจะคูณ3เลยทำให้ผอมไวแต่ถ้าไม่ได้ออกกำลังกายก็กินตัวนี้ไปมันจะช่วยบล็อกทำให้เราไม่หิวด้วย Block Burn Grow BE21 สำหรับคนที่ต้องการลดความอ้วนตัวนี้สุดยอดครับ